เอาละครับคุณผู้ชมครับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงที่ 3 กับรายการเพื่อเธอนะครับและช่วงนี้นะครับผมเรามีนัดกับหนุ่มหล่อนะฮะผมยาวนะครับผมแถมยังมี
ค่ะ ค่ะ พี่เดีย
พูดถึงพี่เดีย
พี่เดียเป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง
อ่า
คุณเป็นผู้หญิงนะฮะ
ค่ะค่ะ ลืมเลยอ่ะ
คุณทำอย่างนี้คุณผู้ชมตกใจนะครับ
ลืมเลย
เรามีนัดกับหนุ่มดิวอรุณพงศ์นะครับวันนี้หนุ่มดิวอรุณพงศ์จะมาโชว์งานแกะสลักนะครับ
โอ้
งงไหม
แกะสลักเกี่ยวอะไรกับทะเลอะคะ
อ่ะอยากรู้ไปชมกันเลยครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับดิวอรุณพงศ์ในช่วงนี้เลยนะฮะ Idea for you วันนี้นะครับผมมีไอเดียสำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลมานำเสนอกัน เวลาเราไปเที่ยวทะเลใช่ไหมเราเดินเหยียบย่ำบนหาดทรายเนี่ยถ้าเกิดเราใส่รองเท้าเนี่ยนะเหยียบไปปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นรอยเท้า แล้วรอยเท้าแต่ละรอยเท้าเนี่ยครับผมก็จะมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไปตามรองเท้าบ้าง ตามขนาดเท้าของแต่ละคนบ้าง แต่วันนี้ครับผมมีไอเดียสนุกๆมาบอกกันสำหรับใครที่ใส่รองเท้าแตะไปทะเลนะฮะเวลาเราย่ำไปเนี่ยก็จะเป็นรอยของรองเท้าใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนรอยเท้าของเรานะครับผมโดยที่เราจะมาสลักรองเท้าแตะกัน ถ้าเกิดสลักเป็นรูปปั๊บสลักเป็นคำปั๊บเวลาเราเหยียบไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะเกิดเป็นคำที่เรา create ขึ้นมาในรองเท้าอันนั้นเลยฮะมาทำกันดีกว่า อย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คือนี่ครับผม รองเท้าแตะคู่โปรดของคุณหรือว่าคู่ใหม่ก็ได้นะ เอามาเพื่อว่าเราจะเอาคัตเตอร์กรีดให้มันเป็นร่องและเป็นคำหรือว่าเป็นรูปต่างๆนะครับคัตเตอร์ฮะ นี่อุปกรณ์สำคัญของเรา แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ไม่ถนัดในการวาดรูปสดหรือว่ากรีดลงมาสดๆนะฮะเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นก็ได้นะครับผมแล้วก็มา ร่างแบบของเราเอาไว้ก่อน วาดลงไปวาดลงไป จะวาดลงไปบนรองเท้านะฮะ เราได้คำแล้วเรามากรีดกันดีกว่า ได้คำที่ต้องการจะให้มันเป็นรอยเท้าของเราแล้วนะฮะเราก็จะมากรีดกันเลยกรีดกรีดกรีดใช้คัตเตอร์นะน้องๆหนูๆใช้คัตเตอร์ระวังนะครับ วิธีการกรีดนะครับผมมีแนะทริคนะฮะว่าถ้าเกิดใครเนี่ย กลัวว่ามันจะโดนมือหรือเปล่าเนี่ยเรากรีด รอบนอกของตัวอักษรก่อนนะครับหรือว่ารอบนอกของรูปที่เราต้องการจะทำก่อนกรีดให้เป็นโครงร่างแบบนี้ก่อนกรีดไปเลยลึกๆนะฮะ นี่ได้2ตัวอักษรแล้ว อย่างนี้ครับ อ่ะทำต่อไปดีฟ่า นี่เป็นข้างที่2แล้วนะครับเราทำเสร็จเป็น1อันละอันนี้อันสุดท้ายแล้วผมกำลังจะกรีดตัวสุดท้าย เป็นตัว U เรียบร้อยเสร็จแล้วนี่นะฮะ ได้สองข้างแบบนี้นี่ Idea for you อย่างนี้เลยนะครับ เวลาไปย่ำบนพื้นทรายเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นรอยปั๊มลงไปนะฮะเป็นก้าวของ Idea for you เป็นก้าวเป็นลวดลายต่างๆที่เรากำหนดขึ้นฮะ นี่ง่ายๆมากเลยแค่มีรองเท้าแตะแค่มีคัตเตอร์เอาปากกาเขียนลงไปเป็นคำที่ต้องการแค่นี้ก็ได้รองเท้าคู่สวยสำหรับไปเดินชายหาดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วครับผมจำไว้เลยทุกๆอย่างสร้างสรรค์ได้แค่คุณมี ไอเดียครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับผม เรียกได้ว่าควรจะเอารองเท้าที่ไม่ได้เป็นรองเท้าใหม่อ่ะ เป็นรองเท้าที่เหลือใช้จะดีกว่า แต่อันนี้เนี่ยคือเอารองเท้าใหม่มาทำเพื่อให้ดูว่ามันแบบว่ามันชัด เพราะบางทีถ้าเอารองเท้าเก่าเนี่ยบางคนใส่แล้วมันแบบ ร่องลึกไม่เท่ากัน
เป็นคลื่นแล้ว นะคะ